เช้าๆ เข้าสวนเก็บผักกันค่ะ เก็บต้นหอมกันค่ะ เราก็จะเลือกแบบว่า ต้นใหญ่ๆก่อนนะคะ ถ้าต้นเล็กๆเราก็จะเอาไว้ก่อน เก็บหอมแบ่งในกระบะค่ะ ถ้าเป็นใบ เป็นหอมบัวเลย เราก็จะลิดใบไปค่ะ เราก็ไม่ต้องซื้อนะคะ ปลูกไว้กินในครัวเรือนได้ค่ะ เล็กๆน้อยๆนะคะ อันนี้เป็นหอมแบ่งที่เราเก็บได้นะคะ แต่ถ้าเป็นหอมบัวเลยเราจะไม่ถอนต้น ถ้าเราถอนเราก็จะตัดแล้วก็เอาลำต้นเขาไปปลูกต่อค่ะ นี่ค่ะหอมบัวเลย เราปลูกใส่กระมังไว้นะคะ เราก็จะตัดแบบนี้เลยค่ะ ตัดช่วงนี้เลยค่ะ ก็จะมี ผักชีล้อมปลูกอยู่ด้วยนะคะ หรือขึ้นช่ายค่ะ อันนี้ยังเล็กเราจะไม่เก็บนะคะ ถ้าต้นเขายังเล็กอย่างเงี้ยให้เขาแตกกอก่อน อันนี้เดี๋ยวเราก็ จะปลูกใส่กระมังเดิมนี่แหละค่ะ เราจะตัดรากก่อนนะคะ แยกออกค่ะ เวลาเราเก็บเราก็จะทำแบบนี้ตลอดค่ะ เก็บแล้วก็ตัดค่ะ นี่ค่ะ ต้นหอมที่เราเก็บได้นะคะ ฝั่งนี้เป็นหอมแบ่งค่ะ ฝั่งนี้เป็นหอมบัวเลย เราจะตัดใบเข้าไปปรุงอาหารค่ะ ส่วนลำต้นเราก็จะปลูกต่อเลยค่ะ ก็มีที่เราปลูกไว้ก็มีนะคะนะ คือเวลาเราเก็บ นะ เราก็ จะปลูกเลยค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เก็บแล้วปลูก เก็บแล้วปลูกค่ะ เราก็จะมี ต้นหอม กินตลอดนะคะ รากนี่เราก็ดึงออกค่ะ ถ้ายังไม่ต้องแยกก็ได้นะคะ หรือทุกคนจะแยกก็ได้ จะปลูกทั้งสองต้นนี้ก็ได้ นี่ หรือแยกอย่างนี้ก็ได้ค่ะ อย่างต้นที่ปลูกแล้วเนี่ยใบก็แห้งนะคะ เราก็จะทำการดึงเขา เพื่อช่วยให้เขาแตกกอได้ดีค่ะ ก็วันนี้ก็พา เพื่อนๆมาเก็บ ต้นหอมค่ะ ทั้งหอมแบ่งหอมเลย ส่วนอันนี้เราก็จะไปหาที่ปลูกต่อนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและกดติดตามกันค่ะ ก็ปลูกกันง่ายๆนะคะ เก็บแล้วก็ปลูก เราก็จะมีกินตลอดค่ะ มีกินมีเก็บตลอดค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ